สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะในสมัยรัตนโกสินทร์บทนำ สมัยรัตนโกสินทร์ช่วงแรก ฟื้นฟูบูรณะงานศิลป์ที่ได้รับความเสียหายจากการเสียกรุงครั้งที่สอง โดยบูรณะและรักษางานไม่ให้สูญไป และติดต่อค้าขาย สานสัมพันธ์กับชาติตะวันตก ทำให้ได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามา ซึ่งศิลปะตะวันตกจะค่อยๆ มีบทบาทต่อการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ของไทยอย่างมากในเวลาต่อมา ซึ่งสรุปความแตกต่างของผลงานทัศนศิลป์ในสมัยรัตนโกสินทร์เป็นสมัยย่อยๆ เป็นภาพรวมได้ ดังนี้ ประวัติศาสตร์ศิลป์ของรัตนโกสินทร์แบ่งเป็น สาม ช่วง คือ หนึ่ง ตอนต้น รัชกาลที่ หนึ่ง ถึงรัชกาลที่ สาม สอง ตอนกลาง รัชกาลที่ สี่ ถึงรัชกาลที่ เจ็ด สาม ตอนปลาย รัชกาลที่ แปด ถึงปัจจุบัน ที่ตั้งของกรุงรัตนโกสินทร์ กรุงรัตนโกสินทร์ตั้งอยู่บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ ซึ่งเป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา ความสำคัญของที่ตั้ง หนึ่ง มีสภาพเป็นศูนย์กลางการปกครอง ศาสนา และวัฒนธรรมของไทย สอง เอื้อต่อการป้องกันข้าศึก เนื่องจากล้อมรอบด้วยแม่น้ำและคูเมือง สาม เป็นจุดเริ่มต้นของกรุงเทพมหานคร ในฐานะเมืองหลวงของไทย ตั้งแต่ปี พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า
รัตนโกสินทร์ตอนต้น ลักษณะพิเศษและอิทธิพลของศิลปะในสมัยนี้ ด้านสถาปัตยกรรม ฟื้นฟูศิลปะอยุธยา การสร้างวัดและพระราชวัง มักยึดตามแบบแผนจากสมัยอยุธยา อิทธิพลศิลปะจีน ในรัชกาลที่สาม มีการผสมผสานศิลปะจีน เช่น การประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีสันสดใส และลวดลายมงคลแบบจีน ด้านจิตรกรรม จิตรกรรมฝาผนัง นิยมเขียนเรื่องราวจากพุทธประวัติ ชาดก และวรรณคดีสำคัญ โดยมีการจัดวางองค์ประกอบที่ซับซ้อนและใช้สีหลากหลาย อิทธิพลจีน ในรัชกาลที่สาม ปรากฏอิทธิพลศิลปะจีนในจิตรกรรมฝาผนัง เช่น การเขียนภาพเครื่องมงคลแบบจีน ด้านประติมากรรม พระพุทธรูป ยังคงยึดตามแบบแผนจากสมัยอยุธยา มีการปรับปรุงรายละเอียดเพื่อเพิ่มความอ่อนช้อย อิทธิพลจีน การประดับตกแต่งด้วยประติมากรรมที่ได้รับอิทธิพลจากจีนในรัชกาลที่สาม เช่น รูปปั้นสิงโต หรือลวดลายมงคล ด้านวรรณกรรม ฟื้นฟูวรรณกรรมอยุธยา มีการฟื้นฟูและชำระวรรณกรรมสำคัญ เช่น รามเกียรติ์และอิเหนา สร้างสรรค์วรรณกรรมใหม่ การประพันธ์วรรณกรรมใหม่ๆ เช่น ขุนช้างขุนแผน และไกรทอง ตัวอย่างศิลปินและผลงานในช่วงสมัย หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่ง พระองค์ทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมไทย หลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยา ทรงเริ่มพระราชนิพนธ์วรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ในสมัยอยุธยายังไม่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นวรรณคดีสำคัญของไทย สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่สอง พระองค์ทรงเป็นทั้งกวีและนักดนตรีที่มีความสามารถ ทรงส่งเสริมวรรณคดีและการละคร ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องอิเหนาและรามเกียรติ์เพื่อใช้แสดงในการละคร ซึ่งผลงานเหล่านี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นกลอนบทละครที่ดีที่สุด ยุคของท่านถือเป็นยุคทองของวรรณคดี สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สาม ในรัชสมัยของพระองค์ ศิลปะไทยได้รับอิทธิพลจากจีนอย่างมาก เห็นได้จากสถาปัตยกรรมและการตกแต่งวัดวาอารามที่มีลวดลายแบบจีน ศิลปินเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาศิลปะและวัฒนธรรมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ถัดมาจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนกลาง หรือรัชกาลที่ สี่ ถึงรัชกาลที่ เจ็ด โดยลักษณะพิเศษและอิทธิพลจะมีด้านสถาปัตยกรรม คือการผสมผสานสถาปัตยกรรมของตะวันตก ในสมัยนี้ประเทศไทยเริ่มรับอิทธิพลจากตะวันตก เกิดการผสมผสาน เช่น การสร้างพระที่นั่งและอาคารราชการที่มีลักษณะสถาปัตยกรรมยุโรป และการใช้วัสดุและเทคนิคใหม่ในการก่อสร้าง ถัดไปด้านจิตรกรรม อิทธิพลจากตะวันตก คือจิตรกรรมไทยในสมัยนี้จะได้รับอิทธิพลจากตะวันตก โดยเฉพาะการใช้แสงและเงา เพื่อสร้างมิติและความลึกในภาพ ทำให้ภาพมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น และการเขียนภาพบุคคล ซึ่งจะมีการเขียนภาพบุคคล โดยเริ่มจากอิทธิพลของศิลปะตะวันตก ถัดไปประติมากรรม การสร้างประติมากรรมแบบตะวันตก มีการสร้างประติมากรรมที่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกมากหลาย เช่น รูปปั้นบุคคลสำคัญในลักษณะเหมือนจริง หรือการผสมผสานรูปแบบ ประติมากรรมในสมัยนี้มีการผสมผสานระหว่างรูปแบบดั้งเดิม และรูปแบบของตะวันตก ทำให้เกิดความหลากหลายในงานศิลปะ และสุดท้ายด้านวรรณกรรม การแปลวรรณกรรมตะวันตก ในสมัยนี้มีการแปลวรรณกรรมตะวันตกมาเป็นภาษาไทย ทำให้คนไทยได้รู้จักและเข้าใจวัฒนธรรมตะวันตกมากยิ่งขึ้น และการประพันธ์วรรณกรรมใหม่ มีการประพันธ์วรรณกรรมที่สะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของสังคมและวัฒนธรรมในยุคนั้น ตัวอย่างศิลปินและผลงานในช่วงสมัยของรัตนโกสินทร์ตอนกลาง เช่น หลวงวิจิตรวทากร หลวงประดิษฐ์มนูธรรม
รัตนโกสินทร์ตอนปลาย รแปด ถึงปัจจุบัน ลักษณะพิเศษและอิทธิพลของศิลปะในสมัยนี้ ด้านสถาปัตยกรรม มีการก่อสร้างอาคารบ้านเรือน สำนักงานตามแบบตะวันตกขึ้นเป็นทั่วไป มีการสร้างตึก อาคารสมัยใหม่ที่ออกแบบทันสมัยตามแนวตะวันตก โดยเน้นการสร้างสู่ที่สูงเพื่อเพิ่มพื้นที่การใช้สอยแทนแนวราบ ด้านจิตรกรรมและประติมากรรม มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้น มีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแนวใหม่ ๆ ตามความคิดศิลปิน รวมไปถึงผลงานประเภทสื่อผสมและภาพพิมพ์เพิ่มขึ้น ซึ่งผลงานส่วนใหญ่ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมตะวันตก เช่น สหรัฐอเมริกา แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลจากจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ รวมไปถึงพัฒนาการของเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์ ดิจิทัล และวิทยาศาสตร์ ด้านวรรณกรรม มีการเปลี่ยนแปลงทั้งรูปแบบและเนื้อหา โดยสะท้อนสังคม การเมือง และวัฒนธรรมผ่านภาษาที่หลากหลาย รวมถึงการเติบโตของวรรณกรรมร่วมสมัย เช่น นวนิยาย เรื่องสั้น และบทกวี ที่สะท้อนความคิดและมุมมองของคนรุ่นใหม่ และประเด็นชีวิตประจำวัน ตัวอย่างศิลปินและผลงานในช่วงสมัย หนึ่ง ศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งศิลปะร่วมสมัยของไทย ท่านมีบทบาทสำคัญในการวางรากฐานการศึกษาศิลปะในประเทศไทย และเป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยศิลปากร สอง ถวัลย์ ดัชนี ศิลปินผู้มีชื่อเสียงระดับนานาชาติ ผลงานของท่านมีความโดดเด่นในด้านการใช้สีและรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์ สาม เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ศิลปินที่มีผลงานศิลปะที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยดั้งเดิมกับสมัยใหม่ ท่านเป็นผู้สร้างวัดร่องขุ่นที่จังหวัดเชียงราย
สมาชิกกลุ่ม นายวิรัตน์ เยาวประภานุกุลเลขที่ สิบแปด ทำหน้าที่ หัวหน้าทำสไลด์ นายสุภรัตน์ ปัทมปราณีเลขที่ ยี่สิบ ทำหน้าที่ด้าน เอ ไอ นางสาวกุลพัฒน์ นาทีทองเลขที่ ยี่สิบสอง ทำหน้าที่หาข้อมูล นางสาวณัฐมนสายวงเปียงเลขที่ ยี่สิบห้า ทำหน้าที่ทำสไลด์ นางสาวอารีรัตน์ เครือคำเลขที่ สามสิบหก ทำหน้าที่ทำสไลด์ สโลแกนหรือคำขวัญประจำกลุ่ม ใครเล่าจะสอนดีเท่าครูเริง เพลงประจำกลุ่ม ไม่บอกเธอ ของ Bedroom Audio
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ จะเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เหนื่อยพอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆ ได้ยินเสียงที่คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะซ่อนความลับเอาไว้ในหัวใจ มาเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป มองกันให้ดีเธอก็คงรู้ ในความห่วงใยฉันมีอะไร ซ่อนอยู่ ที่ยังไม่รู้คือเธอนั้นคิดอย่างไร มองกันให้ดีเธอก็คงจะเห็น ความจริงที่เป็นว่าฉันคิดอะไร ในคำนั้นที่ยังไม่ได้พูดไป จะเก็บเอาไว้ในวันที่เธอเผยใจ รอวันนั้นวันที่ฉันแน่ใจ ว่าวันนี้เธอคิดว่าฉันนั้นใช่ และเธอพร้อมจะฟังความข้างใน จะบอกว่ารักให้เธอได้ยินใกล้ๆ บอกว่ารักเธอได้ยินหรือไม่ ถ้ายังไม่ชัดฟังอีกครั้งก็ได้ ได้ยินไหมว่ารักเธอทั้งหัวใจ